สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพี่อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ปัญหาที่หลายคนอาจจะเจอเลยนะคะ นี่ค่ะ นั่นก็คือรองเท้านะคะ เมื่อเปิดเทอมไปสักพักนะคะ เราก็จะเจอกับปัญหารองเท้านักเรียนที่หมองแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหลานของพี่อ้อมนะคะ เป็นคนที่ขยันน้อยมากเลยนะคะ ไม่ค่อยทำความสะอาดค่ะ แต่วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องซักมาแนะนำเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวช่วยของพี่อ้อมนะคะ ก็จะมีแค่ผ้าสองผืนค่ะ และน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใช้สูตรไหนก็ได้เลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้ดูหนึ่งคู่นะคะ เพื่อเก็บหนึ่งข้างไว้เปรียบเทียบนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการใช้ผ้านะคะ ใช้เศษผ้าค่ะ ปัดฝุ่นแบบนี้เลย นี่นะคะ เมื่อเปิดเทอมไปสักพักนะคะ รองเท้าน้องก็จะหมองมากเลยนะคะ และเด็กๆก็ไม่ค่อยทำความสะอาดกันเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดด้านในด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการปลดล็อกตัวนี้เลย แล้วดึงสายออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ซอยบ้านพี่อ้อมรถเยอะนิดนึงนะคะ คันนั้นวิ่งเข้า คันนี้วิ่งออกค่ะ เยอะมากเลย นี่นะคะ เราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยเลยนะคะ วิธีนี้ไม่ต้องซักเลยนะคะ รองเท้าของเราก็สะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในสกปรกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดปัดฝุ่นออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการขัดให้รองเท้าของเราเงาเหมือนใหม่ค่ะ เราก็จะใช้เป็นตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ชุบเข้าไปกับผ้าค่ะ พี่อ้อมแนะนำให้เป็นผ้านะคะ ไม่แนะนำให้เป็นสำลีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นขนได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เทตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปในผ้าแบบนี้เลย ให้เปียกๆประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำตัวนี้นะคะ เราก็นำตัวผ้าที่ชุบกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จแล้วมาเช็ดกับรองเท้าได้เลย นี่นะคะ ขัดให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขัดให้ทั่วเลย ซึ่งรองเท้าคัทชูของนักเรียนผู้หญิงนี้นะคะ เราจะไม่นิยมซักนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวกาวที่ติดอยู่ด้านในลอกออกได้นะคะ ดังนั้นวิธีทำความสะอาดเราก็ทำการเช็ดนะคะ นี่ค่ะ ขัดให้ทั่วรองเท้าแบบนี้เลย วิธีนี้นะคะ น้องๆถ้าดูนะคะ น้องสามารถทำได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เช็ดทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลย วิธีนี้นะคะ ทำให้รองเท้าของเราหอมแล้วก็สะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราขัดจนทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดรองเท้าแบบไม่ต้องซัก และวิธีการนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามพี่อ้อมได้เลยนะคะ พี่อ้อมจะหาคำตอบให้กับทุกคำถามของคุณผู้ชมเลยนะคะ และอีกข้างนึงที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ